อะไรอ่ะ
คืออะไร
เอ้ย มันชื่ออะไรนะ My Melody เหรอ ไหนเรามาแกะกล่องนี้กล่องนี้ค่ะสุ่มอันนี้ก่อน ทาดา
<laughs>
น่าจะ My Melody หรือเปล่า
ปาด
ไม่ใช่ชิมอนมากล่องมาถุงนี้ถุงสีแดง สุ่มเอาเหรอ น่ารักมากเลยอยากได้อย่างเงี้ย
แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ ตัวอะไร
แบ่
มันอยู่กับคิตตี้
งน้องด้วยนะ
เฮ้ยอันนี้น่ารักเฮ้ยหนูอยากได้ชิมอนชิมอนน่ารักมาก
เออ ก็อยู่ ที่อยู่ในกระเป๋านั่นแหละในกระเป๋าแม่
ชิมอนน่ารักมากโอ้ยอันนี้มอนชีชี
ผลหูจักเบิดเนาะ
น่ารัก พี่แอนบอก
หูจักเบิด
พี่แอนบอกหนู
แล้วอะไรอีก
แล้วก็มอนชีชีหนึ่งตัว เย
แบ่งไพลินด้วย
้ จะแบ่งไพลินอยู่ แบ่งตัวนี้ให้ไพลินตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่เลยเหรอให้ไพลิน
ใช่
ตัวเองเราเอาตัวเล็กๆบ่
หนูอยากได้ตัวนี้
เอาอะไรแบ่งให้ไพลิน
เอาตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งให้ไพลิน
ป้าให้สองตัวเลยบ่
ใช่ หนูเอาแค่นี้แหละ นี่ก็
ขอบคุณแม่อำพร
ขอโชว์ อ๋อขอบคุณแม่อภรขอบคุณแม่อภรด้วยนะคะ ที่ส่งตุ๊กตาให้น้องหมิว น่ารักทุกตัวมาก ชอบทุกตัวเลย โดยเฉพาะตัวไหนวะ
เดี๋ยวจะส่ง เดี๋ยวจะก็จะแบ่งให้น้องไพลินด้วย
ใช่ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอให้คุณแม่ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ มันล้มไปแล้วอ่ะ
ไป เตรียมรำ ได้ถุงอะไรมา
ไม่ไปเลย
คืออะไร ดูหน่อย
ตุ๊กตาแม่เมื่อกี้แม่อะไรนะ
แม่อัมพร แม่อัมพร ให้ตุ๊กตามา ก็เลยจะแบ่งน้องไพริน แบ่งกี่ตัว
สวัสดีครับ สวัสดี FCTP ทั่วโลกนะฮะ
แบ่งสองตัว
ฮะ
อยู่กับ
แบ่งสองตัว
เสือพาป้ายนะฮะ
แบ่งสองตัว
ตอนนี้ก็เพียงรำแค่บอก
ดู
ใช่
อะไร
อันนี้ของใครขอบคุณอย่าเปิดไหล
เธอยิ้มอะไร อย่าโชว์ลาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้าไม่ลำก็ไม่ได้นะนี่ ต้องลำก่อน
ต้องลำ ปาดลำก่อนถึงจะได้
ต้องลำนะ
ของใครเนี่ยอะไรใคร
อยากได้ไหม อยากได้ไหม
อยากได้ไหม อยากได้ค่ะหนูต้องขอบคุณค่ะเลย
อยากได้ไหม
ไปซื้อมาให้น่ะนะ
EFC ส่งมาให้
FC ส่งมาให้
FC ส่งมาให้พี่หมิว พี่หมิวแบ่ง เอาจะหมุนทำไมเนี่ย
อย่าดึงของแม่
ยืนเถอะ เอาเร็วๆมาดูซิมีตัวอะไรบ้างนี่ มาดูเร็วๆ
โอ้สีชมพูด้วยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
เร็วๆเร็วๆเร็วๆ
ขอบคุณค่ะ ไอรินได้รางวัลด้วย
อะไรจาก
ของเล่นค่ะ
แบ่ง
พี่หมิวแบ่งมาให้
อิจฉาจังเลย
ต้องลำ คือข้อตกลงก็คือต้องลำ
รำยังไง
ยวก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 เร็วๆ
ได้รางวัลก่อนแล้วก็เรียบร้อยแล้ว มากินละมุดลูก ป้าแอนก็อยากได้เหมือนกันนะเนี่ย เอาเร็วเร็วเอากินกิน
จะมด
ละมุด
ทำไมกล้องไม่มา
ไหนให้ป้าปูดูหน่อยให้ป้าปูดูหน่อยมีตัวอะไรบ้างอย่าไปหลบที่หลังแม่สิ ไหนให้ป้าปูดูหน่อยป้าปูยังไม่ได้เห็นเลยไหนมีตัวอะไรบ้างชอบไหม ไหนมันเป็นแบบไหนมันเป็นแบบไหน
โอ้แบ่งหน่อยแบ่งป้าแอนหน่อยเร็วป้าแอนอยากได้ตุ๊กตา
เฮ้ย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 จ๋าให้เอาพี่เอ็นนะได้เอาได้ตุ๊กตาเธอจ้า
<laughs> อ่า เอาหมุนไปเอาหมุนไป
อุ้ยอุ้ยไหนเราดูหน่อยได้ไหมแต่เราไม่เอาหรอก
<laughs> ไหนตัวอะไรรู้จักชื่อมันป่าตุ๊กตานะ ชื่ออะไร
ไม่ให้เลยไม่ให้เลย
ฮะอันแม่นี่กับผ้ายางแทนน้องหมุนน้ำอยู่นี่
บอกแม่จะหาเก้าอี้ให้ลูกนั่ง
<laughs> ลูกก็ย่างไปจะได้ตัวอะไรโอ้ย
นั่นนั่นไปแอบดูไปแอบดูแล้วไปแอบดูแล้วไม่ยอมให้เราดูเลย
ตัวอะไรมานั่งตรงนี้มาเร็ว
เอ้ยอู้สวยจังเลย
เฮ้ย
<laughs> หมุนอยู่หันแล้ว
อุ้ยสีนั้นสวยจังเลย โถได้เปล่า
ได้ซื้อขนม
เติมพลังมาแล้วครับ
20 บาทเอานะ
ไปรำไหม
ทำไหมแต่ค่าลำ
หืม
ไปยืนด้วยกันเหรอนะไปยืนรำอยู่นี่แบบนี้ก็ได้
20นะ
ลำไหม <laughs>
เยอะเยอะ
อ้าวลืมเก็บรถให้เขา
แล้วค่อยเก็บเอง
จัดการเลยนะ
แล้วพี่จัดการ
ไป เนี่ยเตรียม <laughs> กระโปรงกระเป๋า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้า
เดี๋ยวดูก่อน
สวัสดีนะคะอยู่กับปุ๊แม่น้องหมิว
ท้ายบ้าน Channel นะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าลืมพาสปอร์ตหรือเปล่า
โอ้ เสือจะบินไปไหน
ไปรับปริญญาลูกอะไรจะถือพาสปอร์ตพาสเปิด
มันสำคัญมันสำคัญ
บอกว่าแตงโม พ่อขอถ่ายช็อตเลยนะวันนี้นะ
เอ้าลืมพาสปอร์ตจริงๆด้วย ไปวางไว้ไหนเนาะ
จะข้ามฝั่งบอก ตอนเย็นนี้บอกข้ามฝั่ง วันนี้วันพุธนะวันนี้นะ
อ๋อไม่ลืมไม่ลืม
เดินอยู่นี่แหละสองแม่ลูกนั่นน่ะ
อืม
เดินอยู่นี่แหละ
อะไร <laughs> เดิน 3-4 รอบแล้วเนี่ย ไปขอนแก่นไหม ไหนไพลินอยู่ไหนจะพาไปเที่ยวขอนแก่นไปดูไดโนเสาร์
นี่มาเร็วลุงเสือห้องนี่นะ
มา
จะไปขอนแก่นแล้ว
มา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 
แม่มีแบบผู้ชายไว้ละมุดอ่ะ ไพลิน
เออ
มีแบบผู้ชายไว้
ทำอะไรอ่ะ
มีมาหยิบเอา มันจะกินละมุด
อ๋ออยากกินละมุด
อืม
มีแบบผู้ชายไหม
อ๋อ
บ้านตรงนั้น
ลืมอะไรหรือเปล่า
กำลังเช็ค บัตรประชาชน
เขาให้เราได้8 นาที
บัตรประชาชนอยู่ไหน
ยืนอยู่เนี่ย
พาสปอร์ตเจอแล้วเผื่อจะต้องบินด่วน
เออ
เออบัตรประชาชนใบขับขี่
คือเป็นคนที่ไม่มีกระเป๋าตังอะไรก็กระจายกันอยู่
พาสปอร์ต เอาไปยัง
เจอแล้วพาสปอร์ตเจอแล้ว อันนี้บัตรประชาชนเจอแล้ว
เอารองเท้า
ใบขับขี่อยู่ในรถ
รองเท้าฮอตเวิร์ดไว้ยัง
อืม
รองเท้าอยู่ในรถ ก็น่าจะครบแล้ว
ไป
เงินค่าน้ำมันได้ค่ารำแล้ว
เออ
หมวกล่ะ เอาไปแล้วบอก
หมวกอยู่ไหน
เผื่อร้อนแบบเนี้ย
เออมันร้อนอยู่แล้วงานรับปริญญา
หมวก มันมีทั้งสีหลายสีนะที่ FC เอาให้นะไปหาดูสิ
แต่ไม่รู้อยู่ไหน
แต่ไม่ใช่หมวกเหลืองแน่นอน
เดี๋ยว
หมวกเหลืองไม่ห้ามเอาไปนะ หมวกกี่ใบ
มันต้องร้อนอยู่แล้วแหละ
มีของพี่หมวย แล้วก็ของป้าอ้วน
นี่ไงหมวกลืม
อ่า
อันนี้ของใคร
หมวก แม่อำพร
แล้วของพี่หมวยล่ะ
ของพี่หมวยน่าจะอยู่ในกระเป๋า
เออ อยู่ในกระเป๋า โอ
ไปสอง้ใบแล้ว
ยคาดแว่นตาพร้อมแว่นตาเนี่ยบ่แม่นกันแดดได้แว่นตาสายตา
โอเค
สายตา ไปลิ้นไป
อยากกินตรงนั้น
ไปไหม
ไปลิ้นไป
โอเคไปแล้วทุกคน
บายบายลุงเสือเร็ว
เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
บายบาย
เพราะว่า
อะไรนะคะ
เดี๋ยวมันจะมืดเกินไปขับรถกลางคืน
ไปเลยค่ะ
พรุ่งนี้นะคะ ไม่ต้องถาม
เดินทางปลอดภัยเด้อพาไป
บอกว่าคู่หูหนูไม่อยู่นะ ไม่มีใครจะเถียงเลยที ป้าไทยบ้านก็ลุ้นอยู่ว่าตอนเย็นนี้คู่หูป้าไทยบ้านจะกลับมาไหม ต่างคนต่างลุ้น
โอ้รู้สึกว่าวันนี้รถมันใหม่
ฝากยินดีกับน้องแตงโมด้วยเด้อ โอ้ <laughs>
โอ้
เปิดกระจกก่อน เปิดกระจก ฝากยินดีกับน้องแตงโมด้วยเด้อ บอกฝากยินดีกับน้องแตงโม
ถ่ายช็อตให้ดูมึงเด้อ
แต่เขาไม่ให้ถ่าย
เฮ้ย อยากถ่ายมากเลยอ่ะ
เออ
แมวแมว
เอาแม่ไปเที่ยวขอนแก่นด้วยไหมเนี่ย
ถ่าย ไม่ใช่ถ่ายช็อตตัวเอง
เออเดี๋ยวจะลงช็อต
เออถ่ายชุดตัวเองใส่ชุดคุยลูกนะแม่
เออ
เออ
จะได้นึกถึงสมัย18 19ตอนที่เจ้าเรียน
บอกว่าเรียนจบแล้วว่างี้เด้อ <laughs> มาเดินทางปลอดภัย ไปแล้วนะคะ กลับ <laughs> เธอจะกลับจริงแล้วใช่ไหมทีเนี้ย
ฟอนยวบยั่ว
กลับจริงแล้วใช่ไหมโอ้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 
ยวบยั่ว
พรุ่งนี้เธอมาทำงานแทนแม่เธอนะ
เออ
แม่จะไปรับยานะ
แม่จะไปรับยาช่อง3
บายบายเดี๋ยว
เอา
บ๊ายบาย
พรุ่งนี้ป้อมก็ไม่มาเหรอ
ลาไปรับยา
หนูจะไปธุระค่ะ
แล้วค่อยจะไปนอนกับใครข้างในเนี่ย
นอนกับใครข้างใน <laughs> ไม่ได้นอนล็อก
ข้างในนั่น
<laughs> โอเค บาย บ๊ายบาย เจอกันวันศุกร์ เฮ้ย
ป้าขอไม่